คุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็มาถึงตอนอวสานของรายการ Samkok Express ซีซั่นสามเราจะจบซีซั่นสามตัดจบแต่เพียงเท่านี้แน่นอนว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นเราจะเห็นได้เลยว่าโจโฉในซีซั่นนี้นั้นมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากครับจะเห็นได้เลยว่าโจโฉสามารถประสบความสำเร็จในการเข้าตีเมืองต่างๆในการที่จะยึดครองภาคกลางและที่สำคัญตอนนี้อ้วนเสี้ยวได้จากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่ออ้วนเสี้ยวจากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าภรรยาของอ้วนเสี้ยวที่เป็นมารดานะครับของอ้วนทรงที่อ้วนเสี้ยวนั้นได้ตั้งให้เป็นทายาททางการเมืองได้มีความหึงหวงภรรยาน้อยของอ้วนเสี้ยวในอีกห้าคนโดยตอนแรกนางก็ตั้งใจว่าจะทำการสังหารและปลิดชีวิตภรรยาน้อยของอ้วนเสี้ยวทั้งหมดทั้งปวงในเวลาเดียวกันแต่นางกลัวว่าถ้าตายไปพร้อมกันแล้วก็จะไปเจออ้วนเสี้ยวที่แดนน้ำพุทั้งเก้าแบบสวยๆนางจึงทำการทำลายโฉมเสียก่อนครับแล้วทำการสังหารภรรยาน้อยอ้วนเสี้ยวทั้งหมดทั้งปวงเลยทีเดียวแล้วครับในขณะที่อ้วนทรงนั้นก็กังวลว่าบรรดาครอบครัวของภรรยาน้อยของอ้วนเสี้ยวที่เหลือนั้นจะมีความเครียดแค้นจึงได้ทำการสังหารหมู่จนหมดสิ้นครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าอ้วนทรงนั้นเป็นคนที่สร้างความวินาศสันตโลให้กับตระกูลอ้วนเป็นอย่างมากนะครับตระกูลอ้วนเนี่ยชื่อจีนกลางคือตระกูลหยวนก็ปรากฏว่านะฮะบรรดาลูกๆทั้งหลายของอ้วนเสี้ยวนั้นก็เริ่มที่จะรู้ข่าวและแค่ระคายแล้วครับไม่ว่าจะเป็นลูกคนโตอย่างอ้วนถำลูกคนรองอย่างอ้วนฮีหลานอย่างโกกันนะครับซึ่งดูแลแคว้นต่างๆอย่างเรียบร้อยแต่สุดท้ายครับลูกหลานของอ้วนเสี้ยวทั้งหลายนั้นก็เริ่มมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันและแน่นอนว่าพี่คนโตอย่างอ้วนถำนั้นไม่ได้ตำแหน่งทายาททางการเมืองไม่ได้ขึ้นครองนะครับเป็นแม่ทัพใหญ่แทนอ้วนเสี้ยวกลับกลายเป็นอ้วนทรงลูกคนที่สามของอ้วนเสี้ยวเรื่องราวมันก็วุ่นวายซะเหลือเกินเลยทีเดียวละครับโจโฉนั้นก็ยังกรีธาทัพมาก็ปรากฏว่าอ้วนทรงได้สั่งการให้อ้วนถำไปทำการปะทะกับโจโฉอ้วนถำไม่มีทางเลือกครับทำการเข้าปะทะกับโจโฉแต่ก็สู้ไม่ได้จนต้องล่าถอยมาอ้วนถำทำการรีบส่งจดหมายครับไปขอทหารนะครับจากอ้วนทรงอ้วนทรงก็ส่งทหารมาช่วยแค่ ห้าพัน ครับสุดท้ายก็ถูกพวกโจโฉนั้นฆ่าตายซะเรียบนะลาโลกแบบไม่สมัครใจไปเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายครับเกิดความแตกแยกกันพี่น้องเริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้งกันโจโฉนั้นได้รับคำแนะนำจากกุยแกบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรถอยไปก่อนแล้วก็ไปทำการเข้าตีเล่าเปียวจะซะดีกว่าตอนนี้ปล่อยให้พวกพี่น้องเขาฆ่ากันเองเราไม่ต้องทำอะไรแล้วรอวันที่พวกนี้อ่อนแอมากกว่านี้แล้วค่อยเข้ามาทำการยึดแคว้นกีจิ๋วให้หมดทั้งสี่แคว้นไปเลยโจโฉเชื่อในสิ่งที่กุยแกพูดครับก็เลยทำการกรีธาทัพไปที่เข้าตีครับแคว้นเกงจิ๋วในขณะที่เดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าพวกตระกูลอ้วนนั้นตีกันหนักมากแล้วครับมีข่าวส่งมาที่โจโฉโจโฉนั้นยกทัพมาประจันหน้ากับพวกเล่าปี่พอได้ยินข่าวปุ๊บก็คิดว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมจึงทำการกรีธาทัพกลับไปเพื่อทำการเข้าตีพวกตระกูลอ้วนสร้างความมึนงงครับให้เล่าปี่ที่ยกทัพมาตามคำสั่งของเล่าเปียวมารักษาแคว้นเกงจิ๋วอย่างมากแต่เล่าปี่ไม่กล้ายกทัพตามไปครับเกรงว่าจะเป็นกลลวงของโจโฉโจโฉยกทัพกลับไปทางตอนเหนือเรียกว่าสามารถเอาชนะได้อย่างราบคาบในระยะแรกนั้นอ้วนถำไม่มีทางไปเข้ามาขอสวามิภักดิ์กับโจโฉโจโฉไม่จริงใจทำการหลอกใช้บรรดาลูกน้องของอ้วนถำจนอ้วนถำนั้นไม่รู้ทำอย่างไรก็กล้าถอยไปสุดท้ายอ้วนทรงก็ต้องพ่ายแพ้ต่อฝ่ายของโจโฉ และโจโฉนั้นสามารถที่จะเข้าไปทำการยึดเมืองกีจิ๋วได้อย่างสบายๆครับเนื่องจากมีคนเปิดประตูเมืองให้เข้าไปเลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าในเมืองนั้นทะเลาะกันไม่เว้นแม้แต่ตระกูลอ้วนที่ทะเลาะไปก่อนหน้านี้พวกบรรดาขุนน้ำขุนนางก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเรียกได้ว่าสุดท้ายขุนนางที่โดนโจโฉสังหารก็คือสิมโพยครับและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวที่จบลงนะครับของตระกูลอ้วนโจโฉนั้นสามารถยึดสี่แคว้นใหญ่อันเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและเป็นจุดหมุดหมายยุทธศาสตร์ที่สำคัญของโจโฉที่ทำให้โจโฉนั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดในดินแดนในตอนปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกในขณะนั้นเลยทีเดียวแล้วครับมาบัดนี้ครับโจโฉไม่ใช่เป็นเพียงแค่สมุหานายกหากแต่ว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่แค่มีตำแหน่งแต่ยังได้ครองตำแหน่งอย่างแท้จริงอีกด้วยล่ะครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของรายการ Samkok Express ที่ทำการถอดรหัสที่ทำการวิเคราะห์เรื่องราวนะครับของวรรณกรรมสามก๊กโดยหลอกวั่นจงมาจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายของซีซั่นสามอย่าลืมติดตามรับชมในซีซั่นสี่ต่อไปแต่จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะแต่ในตอนนี้ครับผมจะมุ่งโฟกัสในเรื่องของสามก๊กพอดแคสต์ให้แบบยาวๆเพราะฉะนั้นสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังรายการสามก๊กพอดแคสต์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกันแชร์เลยทีเดียวละครับผมจะได้มีกำลังใจมากๆและที่สำคัญผมจะเป็นกำลังใจให้คุณขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยขอบคุณพี่น้องชาวสปปลาวสบายดีพี่น้องสปปลาวด้วยความเป็นเกียรติและนับถือซึ่งกันและกันขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่ทั่วโลกแล้วพบกันในซีซั่นหน้าแต่ตอนนี้มารับชมรับฟังสามก๊กพอดแคสต์ในคลิปต่อๆไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีซั่นสามนะครับของรายการสามก๊ก Express นะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะฮะที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องยาวนานกันมานะครับเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆขอบคุณแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ